เรื่องเสียงเมี่ยงตอนจบหลังจากสนะซึกจากเมืองเพีงจานมาบดุลก็มีอีกเมืองหนึ่งคิดอยากจะตีเอาเมืองทวารวดีเมื่อพญาเมืองทวารวดีหูข่าวก็บอกให้เสนาอามาตย์เกี่ยมกําลังทหารเพื่อตามซึกพญาได้แบ่งปันหน้าที่ให้แต่ละคนจนมาฮอดเสี้งเมี่ยงพระองค์ก็คิดอยู่ดนเติบเถึงเหตุการณ์ครั้งก่อนที่ได้แต่งตั้งให้เสียงเมียงเป็นหัวหน้านำทาง แต่มันผัดไปเป็นตัวปัญหาเกือบเห็ดหาเสียบ้านเสียเมืองเทื่อนี้พญาจึงไห้เสียงเมียงเป็นทหารกองหน้าสุดแล้วแต่แม่ทับสีสังการเสียงเมียงหับเอาคำสั่งแล้วก็กับเือนบอกเมียห่างเครื่องของกินเพื่อออกซึกน้าหมูเสียงเมียงบอกแผนให้เมียลกขนไกล้เป็นให้หลอนหลอนโมห้ยขาตายแล้วก็ตามมาเครื่องหอมเข่าเบื่อต่างๆเห็ดคือเครื่องปรุงมกแล้วหนึ่งที่เครื่องหอมให้ซุก ข้าวเบื่อก็ให้เปื่อยดีแล้วปะให้เย็นหลังจากนั้นก็เอาไก่เป็นที่ลกขนหล่อน,นั่นมาใส่พอมัดจุกเห็ดคือมกแต่ให้จุ้งหัวมันปอนออกมานอกเพื่อให้มันหายใจได้สบายบอสนั้นมันสิตายก่อนแล้วมัดซบมันไว้บอให้มันห้องผู้เป็นเมียก็เหตตามคําสั่งของเสียงเมี่ยงทุกอย่างเมื่อสําเร็จแล้วเสียงเมียงก็เอามกไก่นั่นใส่ถุงห่อเข่าแล้วก็ออกเดินทางไปน้ำขบวนตันซึก พ่อไปฮอดเครื่องทางแม่ทับก็ประกาศให้ยุดผักกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไปทหารทั้งหลายพากันเอาห่อข้าวไผ่ลาวออกมากินร่วมกันบางคนก็เอาซีนจีป้ปลาเผามารวมกันสารพัดแนวเมื่อทุกคนเอาของกินออกมาหมดแล้วไผ่ไผ่ก็รอถาเบิ่งว่าเสียงเมี่ยงมันเอาอย่างมากินมื้อนี้เมื่อได้โอกาสแล้วเสียงเมี่ยงก็จกเอามกไก่ออกมาปรากฏว่าเวลาเสียงเมี่ยงไขมกไก่นั้น ท่านใดใกล้ก็กระโดดขยงขยิงออกมาจากมกทันทีเห็ให้คนทั้งหลายที่กําลังจองเบื้องต๊กตะลึงทําอิดพวกเขากโบอยากเสือ้อคิดว่าเสียงเมียงมันแกงเหตุตกบตาซื่อ,อแต่พอเสียงเมียงเอามกไก่ให้ทุกคนเบิ้งพร้อมทั้งว่าว่าเมื่อคืนนี้เฮามกไก่มดคืนเพราะเห็นว่าไก่มันเถายามันหยาหากโบเสื้อลองค้ามเบื้องเข่าเบือและเครื่องหอมพวกนี้เบื้องก็ได้ เมื่อเขาค้ำเบื้องต่อน,นั้นก็มาสุกดีคือกับหนึ่งหลายชั่วโมงพวกเขาจึงเสีอว่าใกล้ตัวนี้หนึ่งซุกดีคือเสียงเมียงว่าแท้และเสีอว่านี่คือล้างบอกเขาะให้ที่จะเกิดขึ้นกับเสียงเมียงการตีเสือ้อครั้งนี้เสียงเมียงจะต้องในหับอันตรายบ่อตายก็ต้องในหับบาดเจ็บแน่นอนบางคนก็ย่านว่าเขาะให้ที่ติดต,ตเสียงเมียงจะนำภัยมาสู่พวกเขาทั้งหมดการเสือ้อครั้งนี้ ต้องมีอันเป็นไปแท่หากเสียงเหนียงไปนำพวกเขาจึงเห็นดีตกลงกันว่าทางที่ดีควรให้มันกลับคืนเฮือนเพื่อไปแกเ้เคาะแก่น้ำมันดีกว่าพอแต่ได้ยินเนียวนั้นเสียงเหนียงกองหัวยุ่มๆอยู่ในก๊กแขวหีบฝ้าวพายเอาไก่กลับเฮือนมานอนนเมียสบายใจลายมือลายว่านผ่านไปพญา,าเกิดความคัดของใจน้ำเสียงเหียงว่าเป็นอย่างมันจึงสลัดลักแหลมเอาแท่เอาว่า พญ,ญาจึงเอืยปากถามเสียงเมียงว่ามึงมีความคิดว่องไวถามอันใดก็บอกของโมคามึงคือมาเก่งกระดักกระดอแท้พญ,ญาปัญญามึงแม่นมันมาแต่ใสเสียงเมียงจึงตอบพญ,ญาว่าพญ,ญาในท้องของผู้ข่านั้นก็บ่หลายปันใดดอกส่วนหลายมันอยู่ในกระบังขังไว้อยู่ในเฮือนพุ่นผู้ข่าได้เอาแม่พญ,ญามาเลี้ยงไว้จึงค่อยๆมีพญ,ญาปัญญาพอใส่สอยเท่าทุกมื้อนี้ พญาคิดบทันกลนลวงของเซียงเมียงจึงเว้ากับเซียงเมียงว่าคันสั้นมึงก็เอามาปั่นให้กูได้ดูย้ายให้พวกเสนาอัมมาแดกพวกเขาจึงจะได้มีพญาปัญญาคือมึงเซียงเมียงว่าว่าโอ้ยแนนว่าของมันแพงใครสิปั่นให้กันได้พญาก็จันจาว่าเอาทนะเสียงหากบ่ปั่นหลายก็ปั่นหน่อยพอได้เลี้ยงไว้ให้มันเกิดแม่แพลูเบงดูเสียงเมียงก็ตกลงว่าสิปั่นให หลังจากเสี้ยงเมียงสัญญาว่าจะเอาแม่พญามาให้พญามันก็เข้าป่าเลาะซอกหาแม่ต่อฝ่ายพญาคล้องถาดเสี้ยงเมียงว่าย้ำใดมันจึงจะเอาแม่พญามาถวายถาอยู่หลายมือโกอดบดได้จึงสร้างให้สาวสนมทั้งหลายไปหาเสียงเมียงอยู่เฮือนแล้วเอาแม่พญานำมันมาให้กูเมื่อพวกสาวสนมได้ยินว่าแม่พญาไพภัยก็ห้องขอให้พญาปันให้แด่ จะเอาเลี้ยงไว้ให้มีพญาปัญญาคือกับเสียงเมนียงพญาก็ว่าว่าหากสูอยากได้ก็ไปขอเอาน้ําเสียงเหนียงเองกูยังโมโหว่ามันสิให้กูจักโตพอมาเลี้ยงว่าแล้วสาวสนมก็แห่แหนไปเฮือนของเสียงเมนียงพ่อไปหอดก็ถามเสียงเหนียงว่าแม่พญายุ่ใสพญาไส้ให้พวกกูมาเอาเมื้อถวายเพิ่นเสียงเมนียงก็บอกว่า แม่พญ,ญาอยู่ในบังตั้งอยู่แจงเฮือนพุ่นพวกสาวสนมพากันตาตี้ขึ้นโดยความดีใจว่าจะได้แม่พญ,ญาพร้อมออกปากขอน้ำเสียงเมียงเสียงดังแซวแซวเสียงเมียงก็บอกว่าแม่พญ,ญาห้ามีหลายเขาจะปันให้ผูลโตก็พอว่าแล้วเสียงเมียงก็ลุกไปจับเอาบังต่อที่ขังไว้ซึ่งตัวว่าแม่แม่พญ,ญานั้นออกมาพวกสาวสนมก็พากันหุ่มผึกมาใส่ แบมือขอเป็นสับราบเสียงเมียงเวาตื่มว่าหากได้แล้วหีบกับโฮงพญาคอง่าดลเพิ่นจะให้หาว่าสูมาซองลินสู้ส่วนพญาของพระอ,องค์นั้นกูียเอาไปถวายเพิ่นเองพอแต่เสียงเมียงเปิดฝาบ้างออกฟงต้อแตนที่ขังไว้อยู่ในบ้างไม้ก็บินออกมาตอดสาวสนมแบบโบเลือกหน้าภายภายก็ทั้งห้องทั้งไห่ทั้งดินทั้งสักห้องหาอีพ่ออีแม่ปบใต้แล่นเหนือ ต้นเฮือนล่มผุบลมภาพสิ้นเสื้อเฮี่ยสะทรายปะกลนปะก่อยศบบิดศบเบวหนาไข่หลังพองไปหมดส่วนเสียงเมียงเองก,ก็ถึกมันตอดคือกันเสียงเมี่ยงแม้แต่จ่มว่าเกินมันให้กะดตอดฮอดกูผู้เอามาเลี้ยงจังแม่นมึ่มงบูงหูบุญคุณผู้เลี้ยงคิดว่าเสียหายมันตอดแต่สาวสนมแต่สัมผัสมาตอดฮอดตโตกูพวกสาวสนมก็พากันแตกตื่นกับคืนเมืองฮง แล้วก็บอกพญาว่าพวกขน้อยได้เข้าไปเอาแม่พญาน้ำเสียงเมียงตามคำที่พระอ,องค์สั่งแต่ถึกแม่พญาไล่ตอดเกือบตายทั้งยืนเมื่อพญาได้ฟังแล้วพร้อมทั้งเบื้องหน้าสาวสนมผู้ใดก็น้าไขหลังพองหน้าบิดหน้าเบี้ยวบางคนยังมีฮอดไล่แม่พญาคาอยู่ใบหน้าสาวสนมทูลพญาอีกว่าขอให้ลงโทษเสียงเมียงในทถอนจังแม่นมันเหตุโพดเหตุเกินเอาแท้อาว่า แทนที่พญ,ญาจะให้ให้เสียงเมียงสัมผัสให้ให้สาวสนมว่าสู่มันก็โงโ่โพดพากันไปละละ่าก็หู้ว่าแม่พญ,ญามันให้เป็นยังบ่าพาก,กันไขเบื้องแม่พญ,ญาเทื่อละหน่อยสาวสนมก็ว่าว่าเสียงเมียงไขกะบ,บังเองแล้วแม่พญ,ญาก็โพอ,ออกมาไล่ต่อโลดพวกข้าน้อยแนมบม่ค่อยเห็นแต่ปรากฏว่าคือต่อคือแตนนี่ละเมื่อพวกสาวสนมเล่าจบพญ,ญาก็พอเข้าใจว่า มันแม่นโตอย่างแท้พ่อองค์จึงจะกให้ขื้นเป็นฟืนเป็นไฟอยากจะขาดเสียงเมียงพิมพวกสาวสนมเมื่อได้โอกาสก็ยุแย่ตื่มบ่าเสียงเมียงสมควรตายแท้บอควรให้มันมาตัวหลอดหนาหลอดตาแบบนี้ปานว่าพระองค์โุเมนคนหลังจากนั้นพญาก็สั่งให้เสียงเมียงมาเข่าเฝ้าเสียงเมียงก็เข่าเฝ้าตามที่พญาสั่งพ่อพญาเห็นหน้าเสียงเมียงก็ถามขึ้นว่าเรื่องแม่พญานั้น เป็นแนวดกันแท้เสียงเมียงก็ตอบว่าข้าน้อยก็อยากเอาแม่พญามาตอนพระองค์อยู่ดอกแต่เมื่อสาวสนมญาติอาบังมาไขมันก็บินหนีหมดบนยังจากโตมันตอดสาวสนมและมันยังมาตอดหอดข้าน้อยผู้เลี้ยงนําเมื่อพญาได้ยินแนวนั้นก็เสื่อว่าเสียงเมียงบริได้ตั้งใจเหตุเพราะมันก็ถือแม่พญาตอดคือกันจึงเป็นอันว่าแล้วกันไป พญาเจ้าเมืองเครียดให้เสียงเมียงหลายจนบุญยักเห็นหน้าเสียงเมียงด้วยซ้ำจึงว่ากับเสียงเมียงว่าต่อแต่นี่ไปมึงบ่ต้องมาเข่าเฝ้ากูอีกกูบุญยักเห็นหน้ามึงนี่ไปจนแผ่นดินปิ้นพุ่นละจึงมาหากูเสียงเมียงก็กราบทูลลาพญาทั้งจมว่าเต็มที่แล้วพญาบุญยักเห็นห่อนาหากแม่นเห็นอยู่บอลไดก็คงจะคอขาดเป็นแน่แท้เสียงเมียงกับเมือ เหตเวียงเฮือนซานกับเมียของมันแบบสบายใจเสียงเมียงกับพญาบ่ได้พบหน้กกันได้เจ็ดวันพอดีหอดวันทวนเจ็ดต,ตามจาฮหตประเพณีแล้วพญาก็จะ,ะเสด็จออกเรียบเมืองเพื่อเบิ่งความถูกสุขของไฟฟ้าราษสรดดังนั้นพระองค์จึงขึ้นขี่สร้างแห้ออกไปไยเสียงเมียงได้ยินว่าพญาจะออกเรียบเมืองมันจึงเฝ้าไปลัดทางบอพญาขี่สร้างเลาะเรียบมา เสียงเมียงในคุดขุมแล้วเอาหัวย่อนลงในขุมกองคนจุดพูดขึ้นทึงฟ้าปะเปื่อยเบิดเห็นแต่ก้นดำปืป้ผู้คนเที่ยวทางผู้ใดก็ทั้งป้อยทั้งดาดเป็นตานายเมื่อขบวนของพญ,ญาฮอตบอนเสียงเมีียงของกลนอยู่นั่นพระองค์จึงถามคนหับใส้ว่ามันแม่นอย่างอยู่ทางหน้าพุ่นเป็นคนบ้าหรือคนดีหรือคนตายเอามาฝังบถทวมสันบอ่อเมื่อเซนาอามากรา,าบทูลต่อพญ,ญา ก็เลยฮู้ว่าอันนั่นแม่นก้นเสียงเมียมันว่าว่าพญาบุญยักเห็นหนามันก็เลยเอาก้นให้เบิงแทนทันทีที่ฮู้ว่าแม่นเสียงเมียพญาก็ตกใจและสร้างให้อวยนาสร้างกับคืนเมื่อพญากลับไปแล้วเสียงเมียก็กับมือเฮือนแห่งตนในช่วงเดือนหาเดือนหกเสียงฝ้าห้องฝนตกตามฤดูกาลชาวบ้านพากันลงมือเห็นให้เห็ดนา ตอนนั้นเสียงเมี่ยงก็ได้ออกไปเลาะเรียบเบื้องทงนาเมื่อเสียงเมี่ยงเห็นก้อนขี้ไทยปีนก็เฝ้าเข้าไปเฝ้าพญาทันทีฝ่ายพญาเมื่อเห็นหน้าเสียงเมียงก็ถามว่าบักขี้ไห้มึงมาเห็นอย่างกูบอกว่าแผ่นดินปีนพุนมึงจึงเข้ามาเฝ้ากูมึงสร้างบทชื่อบทจำคำว่าของกูเสียงเมียงตอบพญาว่าเดี๋ยวนี้ข้าน้อยเห็นแผ่นดินปีนแล้วอยู่เขตนอกเมืองพุนท่านแผ่นดินบบปีน กบามาเข่าเฝ้าดอกพญาได้ยินก็งงตาแตกแล้วสั่งให้เสนาอาม,มา์ไปเบิงพ่อเสนาอาม,มา์ไปเบิงแล้วก็เฝ้าเข่ามาเฝ้าพญาทันทีว่าบ่าเห็นแผ่นดินปิ้นดอกเห็นแต้ขี่ไถของพวกชาวนาปิ้นอยู่เมื่อพญาได้ฟังแนวนั้นก็ปากออกจักคำแล้วพญาก็ว่าวา่ามึงนี่สั่งหูท่านกูทุกเรื่องเอาละมึงก็แม่นน้องซ้ายกูกูจึงเสียโอกาส และเลี้ยงมึงต่อไปมีมือหนึ่งพญ,ญาได้สั่งให้เสนาอม,มาตไปน้าเอาเสียงเมียงมาเมื่อไฝ่ายเสียงเมียงมาเข่าเฝ้าพญ,ญาแล้วพญ,ญาได้เว้ากับเสียงเมียงว่าที่ผ่านมาบพรว่าจะแข่งขันอย่างตลอดหอดการพนันกับต่างบ้านต่างเมืองมึงก็เอาชนะเขาได้มดบัดนี้กูใส่มึงพนันสนควยกับกูและมึงห้ามใส่พญ,ญาปัญญามาหลอกกูเด็ดขาดเสียงเมียงก็ว่าว่า ที่ผ่านมานั่นข้าน้อยก็บ่ได้หลอกพญ,ญาเลยแต่ว่าอีกสองสามมือนี้ข้าน้อยจักสิหาควายมาได้หรือบ่อเพราะว่าข้าน้อยยังบ่ทันใดมีควายเถอะพอเวลาจาักสิบมือสิได้บ่ข้าน้อยสิได้มีเวลาไปซอกซื้อควายพญ,ญาก็ว่าว่าสิบมือก็สิบมือขอเพียงมึงอย่าเอาพญ,ญามาหลอกกูแล้วพญ,ญาก็แจ้งกติกาและเครื่องเดิมพันว่าหากควายมึงชนะ กูเสี่ยวควายให้มึงเลยหากควายกูสนะกูสิใส่โทษมึงมือต่อมาเสียงเมียงก็เดินทางไปในหมู่บ้านต่างๆเสียงเมียงถามชาวบ้านว่าไผ่มีควายน้อยเกิดไม่แด่สิคอซื้อเมื่อถวายพญายถามไปถามมาก็มีเฮือนหลังหนึ่งควายเขาเจ้าหาก็ออกลูกมือวานนี้เสียงเมียงได้ข้าวจึงเฝ้าไปหาเจ้าของควายหลังจากเสียงเมี่ยงได้ควายน้อยแล้ว เสียงเมียงก็กลับบ้านพอใกล้สี่ฮอดมือแข่งขันเสียงเมียงก็เอาแม่ควายขังไว้ในคอกหนึ่งลูกควายขังไว้ในคอกหนึ่งบ่อย,ยอมปล่อยให้ควายน้อยไปดูดนมแม่พอฮอดมือนัดหมายคนทั้งหลายก็พาก,กันล่งไหลเข้าไปเบิ่งการแข่งขันควายของพญาเป็นควายผู้ตัวใหญ่เป็นควายพันห้พอแต่ปล่อยลงสนามมันก็เต้นขนยงคงเค่งแล่นซรายแลลนขวัว เหตให้ผู้ชมฮู้สึกย่านไปนำพอเสี้งเมี่ยงปล่อยควายออกมาก็พากันฮ้ขื้นแซวๆพ่อถุกคนในเห็นควายของเสี้งเมี่ยงก็พากันหัวขวัญจนใส่โคดใส่โขเพราะควายของมันทั้งน้อยทั้งจอยท้องปแปรแลบแซบพอแต่พญาปล่อยควายใส่ควายเสี้งเมียงควายของพญาก็กระโดดขลุบกลุบกลับมาใส่คือกะว่ามันบาเลือดเอาโลดเหตให้พญานั่งก้นบทิตตัง ซาเมืองที่มาสมก็เสียดังสนัน่นมันไหวฝ่ายคว้วเสียงเมียงพอแต่ปล่อยลงสนามก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมื่อเห็นควย้วพญยาแล่นเข้ามามันก็คิดว่าแม่แม่ของมันจึงแล่นเข้าไปหาอย่างไวเมื่อเข้าไปหอดมันก็เอาหัวซุบเข้าไปวางขาของควายเถกใหญ่พญาเพื่อซอกหานมดูดขวยน้อยคิดว่าหามควยเถกพญาแม่เต้านมแม่ของมันควย้วพญาถือคว้วน้อยเสียงเมียงดูดหำ กะดิกระเดียมจึงเฝ้าย่างหนีค้ายน้อยเสียงเมียงก็ไลน่นำดูดหามต่อไปแบบบเลกโบลบาค้ายพญายทนบได้จึงแล่นหนีควายน้อยเสียงเมียงก็แล่นไล่ตามหลังผู้ส้มทั้งหลายทั้งทืบตีนตบมือฮ้องโหแบบอึกระถึกเต็มสนามหลวงคิดว่าค้ายของพญายสู่ค้ายเสียงเมียงบไดการแข่งขันเท่อนี้เบื้องตามตัวจริงและอิงใส่เสียงส่วนหลายของผู้ชวมที่เป็นสักขีพญานแลว้ว จึงยกให้ควายน้อยเสียงเมียงเป็นฝ่ายชนะและพญาก็ได้เสียควายทึกตัวนั้นให้เสียงเมียงตามที่สัญญากนไว้ความด่งดังของเสียงเมียงซาลื้อไปถูกผลแห่งเ็ดให้เมืองต่างๆอยากทดสอบเบิงพญาปัญญาเสียงเมียงพญาเมืองแห่งหนึ่งยื่นคอเสนอแข่งขันแต้มหุบซัดกับเสียงเมียงว่าใครจะแต้มไว้ก่อนกันพ่อเสียงเมียงตอบตกลงแล้วพวกเขาก็นำเอาขบวน เข้าสู่เมืองทวาราวดีทันทีพวกเขาตั้งความหวังว่าคราวนี้จะจิกหนาเสียงเมียงให้ชาวเมืองได้เห็นเหตให้มันอับอายขายขีนาที่สุดเมื่อฮอดเวลาหนัดหมายการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นโดยแม่นเสียงเมียงเป็นคนแต้มก่อนเสียงเมียงก็เอาฝ่ามือไปจุ่มน้ำหมึกแล้วก็ลวดใส่แผ่นผ้าบาดเดียวอันเป็นว่าการแต้มหูมได้สำเร็จเห็บห้อยกรรมการและผู้ค้นที่ทาเบิ่ง ไอ้ไผ่ก็งงผานใกล้ตาแตกเอาโลดบ่งหูว่าเสียงเมียงมันแต้มหูหยัางบ่เป็นตาเอาจังดีบางคนก็จ่มว่าอีตนเสียงเมียงเดชเห็ดอับอายขายขีนาแขกบ้านอื่นเมืองไกลพันแท้เมื่อเสียงเมียงแต้มแล้วหนักแต้มคนอื่นๆก็พากันแต้มหูบางคนแต้มรัศสีบางคนแต้มสร้างมากงวงควายปรคกดว่าหูแต้มของหนักแต้มเมืองอื่นนั้นไผ่ไผ่ก็ยองว่า งามแท่งามว่าเมื่อนักแต้มแต้มแล้วเสียงเมียงก็อธิบายหูแต้มของมันว่าเป็นอย่างสูญย่องแต่หูบเขาอันของกูสูบเบิงเ่งแดงเขาแต้มได้เพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ใส่เวลาหลายกกูตั้งหลายเท่าส่วนหูกูแต้มบาดเดียวได้หอนหาตวใส่เวลาบ่เพียงเท่าใดวินาทีก็แล้วโลดสบบูหูบ่าหูแต้มของกูแม่นตัหยัางคนทั้งหลายก็บุมีภัคิดออก ว่าหุบนั้นแม่นโตอย่างแท้เสียงเมียงจึงว่าว่าอันนี้ลหละหุบขีกระเดือนตายแดดเมื่อคนทั้งหลายฟังเสียงเมียงอธิบายความหมายของหุบแต้มแล้วภายภายก็ว่าแม่นควมเสียงเมียงแท้เพราะในกติกาของการแข่งขันนั้นแม่นเสียงแต้มหุบซับบอเดเีว้าให้จะแจ้งว่าให้แต้มหุบซับประเภทใดมีเพียงแต่ระบุไว้ว่าหากไพ่แต้มหุบแลวไวผู้นั้นก็จะเป็นผู้ชนะเลิศ เสียงเมียงจึงใส้เวลาเพียงสองสามวินาทีแต่หูตามใจคือหูบขีเกระเดือนตายแดดนั่นเองเป็นอันว่าการแข่งขันในครั้งนี้ก็ได้สิ้นสุดลงด้วยไซสณะของเสียงเมียงคือเก่าเก้าถึงวัดแห่งหนึ่งมีจัวน้อยองค์หนึ่งนับแต่เขาบวชเป็นจัวก็ได้ติดหอยไปตามพญคูไปไปมามาอยู่วัดใกลเมืองทวารวาดีได้หลายฝ้าหลายปีแล้วมื่อนึ่งจัวน้อยคิดฮอดพ่อแม่ อยู่ฟางอีกเบื้องหนึ่งของแม่น้ําจึงอยากจะพยายามการข้ามน้ําแต่ละเท่อก็ต้องในใส่เหือภายข้ามเสียงเมียงเมื่อ,อหู้ว่าจัวน้อยกําลังสิข้ามไปฟากเบื้องนั้นก็เลยไปอ้อนวอนนําจัวน้อยว่าตนเองอยากขอขี้เหือไปนําขอให้อดูกูนาข้าน้อยให้ไปน้าได้ทอนจัวน้อยขีนค่วมบว่ได้ก็เลยตอบตกลงให้ไปนําและคิดว่าสีมีผู้พายเฮงช่วยอีกแหง่ง เสียงเมี่ยงเมื่อได้หับอนุญาตจากจัวน้อยก็หีบลงเหือทันทีพอแต่เข่าหดเหือเสียงเมี่ยงก็เอาไม้พายมาห้องนั่งเสยปานว่าเป็นพญาเอาโลดพระให้จัวน้อยพายเหือผู้เดียวจัวน้อยพายเหือจนเหือไหลาขายน้อยน้ำก็แหง้งเหือก็ผัดนักเสียงเมี่ยงก็นั่งสบายใจอยู่ทางหัวเหืออีกจัวน้อยบอกหีบไายเหือช่วยกันตาเว้นสิตกดินแล้วเสียงเมี่ยงก็ทำท่าบ,บนิยิน บวสบนบวบนนำคำว้าของจัวน้อยจัวน้อยทางพายทางป้อยดาเสียงเมียงว่าเป็นคนซั่วซ่าสามาญบอยานบาปกินหัวแท่เสียงเมียงก็เว้าให้ว่าสีป้อยดาเห็นอย่างทำอิดก,ก่อนสีขึ้นเฮอก็ได้ขอจัวไว้แล้วเดียว่าขอขี้เฮอนั่งพายบ่ได้บอกว่าสีพายเฮอช่วยจัววันนี้ก็ได้เหตุตามคำขอแล้วเด๋สีให้พายช่วยมันก็บถ่ถทึก เมื่อจัวน้อยได้ยินแนวนั้นก็คิดเครียดแค่ไในใจแต่ก็เหตุใจดีสู่เสือไว้จัวน้อยจึงค่อยเว้าควคมดีกับเสียงเมียงว่าพอออกเอ่ยข่านไปฮอดฟากเบื้องนั้นแล้วจะออกบอนใดนอ้อเสียงเมียงตอบแบบบบได้คิดว่าพอแต่ขามฮอดเบื้องนั้นแล้วจัวโจดให้บอนไดก็สิออกบอนนั้นโลดฝ่ายจัวน้อยก็จื่อคำว้าวแนวนั้นเมื่อฮอดฟากเบื้องนั้นจัวน้อยก็พายเฮือเข้าไปหาบอนป่าหนาม แล้วบอกเสียงเมียงว่าฮอดแล้วฮีบออกจากเหือเดี๋ยวนี้เสียงเมียงแนมเห็นป้าหนามก็อ่อนใจจึงอ้อนวอนจัวน้อยว่าขอให้ไปจอดบนอื่นสิออกจากเหือทันทีโลดจัวน้อยก็ว่าว่าบ่ได้พอออกบอกว่าจอดบอนใดสิออกบอนนั้นมาสร้างกับลีนป่นควมำฮอนสิเป็นเสียงเมียงก็ย่างกงกุกกงโก่ยอยู่ในเหือเพราะบ่อยากออกจัวน้อยจึงเอาไม้พายยููเสียงเมียงออก เสียงเมียงว่าว่ายาเอาทางเลี่ยมน้อยฟาดตีทอนมันโมสมศักดิ์ศรีเพราะตนเองเป็นเถึงน่องของพญาเป็นเสื้อสายผู้ใหญ่ขอแห้เอาทางเปิ้นตีจึงจะสมเกียรติจัวน้อยก็ยิ่งฟาดนำเขาให้เสียงเมียงอดเจ็บบได้จึงค่อยคานออกจากเหือขึ้นป่านามอันตึบหนานั้นเมื่อเสียงเมียงออกจากเหือแลว้วจัวน้อยยังแซงเสียงเมียงอีกว่าคนให้คนถอย พอให้ตายค่าป้าหนามให้หมดแมงวันตอมอยู่นั่นละ่ะว่าแล้วจัวน้อยก็พายเหือเมื่อบ้านของตนก้าวถึงเสียงเมี่ยงถงึกน้ำพักน้ำเคาะจนขี่แตกเยียวเฮียห้องอุกห้องโอยเสียงเมี่ยงพระทาเทอรนีอาจเป็นเพาะกำเวนที่มันก่อเอาไว้กับยาคูสาธุเจ้าอธิการวัตรและจัวน้อยเสียงเมียงเคยคิดว่าอยู่ใต้ฟ้าแผ่นดินนี้บ่มีภผยแล้ว ที่มีพญาปัญญาเนื้อตนแต่ครั้งนี้พัดมาเสียท่าให้จัวน้อยจนได้เสียงเมียงค้ายู่ป่าหนามแห่งนี้เป็นเวลาหลายมือบังเอิญมีเหื่อของพวกพ่อข้าก่ายมามันจึงอ่อนวอนขอไปนำมือหนึ่งพญาสร้างให้เสนาไปบอกเสียงเมียงให้ไปเข้าเฝ้ามดเหอนมันจึงหับปากกับเสนาว่าการพระอ,องค์มีคำสั่งแบบนั้นแท้ก็บออาจคัดขีนจะต้องได้ปฏิบัติตาม หากผ้าฝืนก็จะถือลงโทษเป็นแท้เ้ามือต่อมาเสียงเมี่ยงก็บอกให้คนภายในครอบครัวของเราบโให้ออกเฮือนไปใสจะพาเข้าไปเฝ้าพญาเวลาแล้วเสียงเมี่ยงก็ถือเอาห่อเขาน้ำเต้าและไม้พายขึ้นไปนั่งอยู่เทิงหลังคาเฮือนจากนั้นเสียงเมี่ยงก็เริ่มลงมือพายคือกับพายเฮือจนเฮือนไหลคา,ายย้อยแต่ว่าเฮือนหลังนั้นก็บอสามารถเคลื่อนลอยไปได้ เสียงเมียงก็ยังพญายามพายอยู่บบเซาฝ่ายพญาคล้องแล้วคล้องอีกจนตะเวนบ่ายก็บ่ยเห็นเสียงเหนียงมาหรือแม้นแต่คนใดคนหนึ่งพญาจึงสร้างให้เสนาอามาตย์ไปทิดตามเบิงเสนาก็เฝ้าไปหาเสียงเมียงอยู่เฮือนพอไปหอดก็เห็นเสียงเมียงนั่งอยู่เทิงหลังคาเฮือนเอาไม้พายอากาศอยู่บวบเสนาจึงถามว่าเป็นอย่างมึงจึงบบเข่าเฝ้าพญาตามที่นัดหมายเอาไว้ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงหลังคานั่นเห็นอย่าง ลงมาแล้วหีบเข่าไปเฝ้าพญ,ญาเดี๋ยวนี้เสียงเมียงจึงลงมาจากหลังคาเฮือนแล้วก็ออกเหนินทางไปเข่าเฝ้าพญ,ญาพอแต่พญ,ญาแนมเห็นหน้าเสียงเมียงก็หายเป่งๆขึ้นรดว่ามึงเป็นคนดื้อด้านจ้องหองหลอกแหลกคัดฟืนคำสั่งบอกให้มาเฝ้ามดเฮือนแต่เศร้าเป็นอย่างบ่มาเสียงเมียงจึงตอบว่าข้าน้อยนั่นสีมาอยู่ดอกแต่เฮือนข้าน้อยนั่นเห็ดแนวดมันก็บ่ยอมเคลื่อนย้ายมานำ จึงพาให้มีการซักซ่าเสียเวลาพญ,ญาจึงถามว่ามึงเสียเอาเฮือนมานำเห็นอย่างเสียงเมียงก็ตอบว่าแนวเสนาไปบอกว่าพระอ,องค์มีคำสั่งให้ข้าน้อยเข้าเฝ้าหมดเฮือนแต่เศร้าบโบแมนบ่เมื่อพญ,ญาได้ฟังก็มีจิลีเพราะคำสั่งของตัวเองหากบบจะแจง้งเห็นให้เสียงเมียงจับจุดอ่อนได้ถ้าสิลงโทษมันก็ย่านเสนาอามา์คันผู้ใหญ่คิดว่าบสมควร อันจะเห็นห้ค้นบอคขรลยำเกีงจึงแกงลมแกโตไปทั้งอื่นพัาเมืองทวารวดีคิดเคียด,ดแค้นให้เสียงเมียงยังแหงว่าโบยำเกีงมาขายนาขายตาตนต่อเล่าเสนาอมาะต่อหน้าไพ่ฟ้าราษฎรอันเห็นห้พวกเขาขาดความศรัทธาบอกขรลนับถือจึงมีความคิดอาฆาตแต่เห็นเน่ใดก็บบมีทางเอาชนะเสียงเมียงได้จักเถื่อจดลืมคำสั่งเสียของพ่อ พญาคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายคือเหตให้มันตายจึงจะแล้วเวนมดกรไมไ่เมื่อพญาคิดได้แนวนั้นก็สั่งให้นังสนมห่อขอ้าวต้มทางเก็บเป็นความลับว่าให้เอาว้วนผิดใส่ข้าวต้มนั้นแล้วเอาไปให้เสียงเมียงกินโดยบบให้เสียงเมียงหูเด็ดขาดแต่ว่าความลับบบมีในโลกเรื่องดังก้าวจึงฟิวไปซ่อนหูเสียงเมียงจนได้เมื่อนั่งสนมห่อข้าวต้มแล้ว ก็เอาเข่าวต้มไปใส่ง้วนผิดพอสุกแล้วก็เอาไปให้เสียงเมียงกินเสียงเมียงหู้ดีว่าข้างนี้ตนนี้บ่พ้นความตายเป็นแน่แท่หากบ่าตายเท่นี้พญาก็บ่ยอมเลิกลาและเสียเยาเรื่องมาสู่ครอบครัวอีกซ้ําแนงตายคนเดียวดีกว่าเสียงเมียงจึงได้สั่งเมียไว้ว่าเมื่ออ้ยกินข่าวต้มที่พญาเอามาให้แล้วายจะตายเมื่ออ้ายตายแล้วน้องบ่ต้องให้อะไร ทุกโศกเศร้าเด็ดขาดถ้าจนได้ยินเสียงเมียของพญาห้องไห่จึงคอยไห้น้ำจือ้อไว้เสียงเมียงยังบอกเมียเติมอีกว่าหลังจากอ้าตายแล้วไห้น้องเอาอ้ายไปนอนไว้ทั้งเตียงเอาผ้าห่มห่มไว้เอาขากายห่างไว้เอาหนังสือมาให้อ้ายถือไว้คือกับว่าไอ้าพ่วมนอนอ่านหนังสือหลังจากนั้นให้เอาแมงผูมาขังใส่บงังไว้กองเตียงสื่อบนหัวอ้นอน พอนั่งสนมไปหอดก็บอกเสียงเมียงว่าพญาสร้างให้เอาข่าต้มมาให้กินเสียงเมียงก็หับเอาแบบง่ายๆโดยบบได้แสดงอาการตกอกตกใจเสียงเมียงก็จับเอาข่าต้มนั้นมากินเมื่อนังสนมเห็นว่าเสียงเมียงกินข่าวต้มแล้วก็กับคืนเมื่อรายงานพญาต่อมาบดลนเสียงเมี่ยงก็สิ้นใจตายฝ่ายผู้เป็นเมียก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผัวสั่งทุประการ ก้าวถึงพญาหลังจากสาวสนมกลับมาจากการเอาาวต้มให้เสียงเหนียงกินแล้วก็รอถ่าฟังเหตุการณ์ว่าจะต้องมีอย่างเกิดขึ้นในเฮือนของเสียงเหนียงปรากฏว่าแม่แต่เสียงห้องไห้ของเมียเสียงเหนียงก็ซ้ำมิดจอยอยู่พญาจึงสร้างให้สาวสนมไปเจอะเบื้องเสียงเหนียงว่าเป็นเนื้ด่ดแท้เมื่อพวกสาวสนมไปหอดเฮือนของเสียงเหนียงก็โบเห็นมีอย่างผิดปกติเมียของเสียงเหนียงก็เหตเวียงเฮือนซานอยู่สบาย พวกนางสนมก็ค่อยจอบไปเบื้องในห้องนอนก็เห็นเสียงเมียงนอนขาใกลหก้ห่าอ่านหนังสือเสียงหนังอุ้มอุมอยู่เสยเมื่อเห็นแบบนั้นสาวสนมจึงกลับคืนสู่ห้องหลวงไปกราบทูลต่อพญาทันทีพอแต่พญาหู้ว่าเสียงเมียงยังบมทันตายก็เกิดความเครียดแค้นอยากให้คืนทันทีว่าเขาต้มนั่นบ่มีผิดจึงบอกให้สาวสนมว่าเอามาให้กูกินเบิ่งดู มันเป็นแนวใดคือบ่มีผิดมีภัยจากดีพ่อพญากินข้าวต้มใส่ง้วนผิดนั้นลงไปในท้องอีกบ่โดนก็ขาดใจตายเมียของพญาพร้อมด้วยสาวสนมก็พากกันห้องไห้ดังฝดสนั่นว่านไหวเมื่อเมียของเสียงเมียงได้ยินเสียงห้องไห้มาจากห้องหอของพญาก็เลยห้องไห้นำเสียงเมียงไปพร้อมคววมทำนายของมอโหนที่ได้ทำนายตอนพญาเกิดว่า เป็นคนเลี้ยงยากจึงได้เอาเสียงเมียงมาเลี้ยงคู่เพื่อค้าสู้บารมีสีวิตหากบดังนั้นพญา,าก็จะมีอันเป็นไปหากบ่มีเสียงเมียง,ยงก็บ่มีพญา,าเรื่องเสียงเมียงถือว่าจบลงเป็นที่เฮยบหอยจงหับส้มในหับฟังเพื่อความเพิดเพื่นเท่านั้นส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องใดน,นั้นก็คอมเมนต์มาได้